สวัสดีครับ เจอกับ D-Max ครับ ตัวนี้เป็น Gold Series Platinum นะ Gold Series Platinum นะ เสียแล้วครับ ลงมาจากหนองจอกกรุงเทพนะ มาหาแบงค์เส้น สามศูนย์สี่ ครับ วันนี้ไม่ได้มา remap ครับ แต่พิเศษครับ มายกคลัตช์ใหม่ <laughs> รถยังไม่ได้ remap เลย มายกคลัตช์ใหม่ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมลงมาอีก เดี๋ยวมา remap กัน วันนี้เปลี่ยนคลัตช์ก่อน อยากจะรู้ว่าเห็นช่างแบงค์รีวิวว่าคลัตช์ Raytech มันนิ่มจริงไหม แล้วทองแดงอ่ะเขาบอกว่ามันสั่นมากไหมนะครับ นี่ฮะ Raytech ครับ สิบสอง จับครับ สปริงหนานะครับ แล้วก็เป็นหวีสองชั้นนะ ผมไม่ได้หยิบลงมานะ เอาแต่แผ่นมาให้ดูก่อน ทองแดงเป็นทองแดงทองแดงฮอลแลนด์นะฮะ บริษัทเดียวกับ บี อาร์ ซี เลยนะครับ สติ๊กเกอร์ Raytech ตัวใหม่ได้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับเสียแล้ว
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มายกคลัตช์
ครับผม
คลัตช์เก่ามันหมดนะ
หมดครับ
หมดนะ
ครับ
เอ่อเขาบอกทองแดงแข็งเนี่ย กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวนะอ่าวันนี้ลองลองเหยียบคลัตช์ให้ผมดูหน่อย
ครับ
เหยียบ
ครับ
ปล่อย
ครับ
เอาใหม่ดูใกล้ๆครับเอาเหยียบ ปล่อยนะครับ แข็งไหม
ไม่แข็งครับ นิ่มอยู่ครับ
ของเดิมเป็นไง
แข็งครับ
แข็งกว่านี้อีกเหรอคลัตช์เดิมแข็งกว่านี้นะ
ครับ ครับผม
นิ่มนะ
ครับ
อ่ะ ระบบสั่นเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันสั่นมากสั่นน้อยแค่ไหนนะครับ ข้างหลังเขียนว่าชาละวันดีเซลนะครับ ท่อซิ่งผู้ใหญ่โอกมลการยางครับ เดี๋ยวเดินหน้าช้าๆให้ดูครับ เอาเดินหน้า โอเค ถอยหลัง อ๋อ นะครับ อ๋อ สั่นไหม
สั่นนิดเดียวครับ
นิดเดียว
ครับผม
เข้าเกียร์ง่ายไหม
ง่ายครับ
นิ่มนะ
นิ่มครับ
นี่จบนะครับ Raytech ครับ นี่ฮะ มาได้เลยครับ Raytech ครับ ทองแดง สิบสอง ก้อนนะครับ ก็สวยงามนะครับ ไม่แข็งนะ แล้วก็เข้าเกียร์ง่ายนะครับ ระยะปกติเลย ขอบคุณครับ มาจากหนองจอก ขอบคุณเพื่อนอีกคันหนึ่งนะนิวเชฟนะ พามาด้วยกันขับมาเป็นเพื่อนกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ คลัตช์ทองแดง Raytech จัดให้ครับ ช่างแบงค์ครับ